สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา รีวิวตัวรองพื้นที่เพิ่งได้มาใหม่นะคะ ก็คือตัว Catrice อ่ะเบี้ยว Catrice True Skin Foundation นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเคลมว่าเป็น long wear แล้วก็มี Hyaluronic Acid อยู่ในเนื้อรองพื้นตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้สีที่ได้มาคือสี 010 ค่ะ เป็นสีที่สว่างที่สุดที่ไทยเอาเข้ามานะคะ ก็ จะได้มาออกมาเป็นลุคแบบนี้เลย คือหน้ากริบมากเสมือนไม่มีอะไรเลย คือเรารู้สึกว่าตัวนี้อะค่ะ มันสามารถ ทำให้เป็นแบบบางๆได้นะ แต่ว่าต้องระวังในการใช้มาก เพราะว่าเนื้อเขาอะค่ะ คือดีมาก คือ pigment ดีมากๆ ปิดรอย ปิดสิว ปิดทุกอย่างได้กริบมากจริงๆ ขนาดว่าใช้ไม่หมดปั๊มอะค่ะ อันนี้คือปั๊มมา1ปั๊มนะคะ เหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่งอยู่ตรงนี้ ก็ ยังได้ขนาดนี้ แต่ว่าเรื่องสีอะค่ะ อาจจะติดนิดนึง จะเห็นเลยว่าตัวนี้มันชมพูกว่า เราก็เลยไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์ในวันนี้นะคะ เพราะพอใช้แล้วอะมันลอย สีมันไปด้วยกันไม่ได้เนาะ เท่าที่ดูแล้วค่ะ ด้วยตาเนื้อเนี่ยมันชมพูจริงๆ ถ้าออกไปแบบนี้ น่าจะชมพูเกินไป เราก็เลยมีลองเอาตัวคอนซีลเลอร์ที่เป็นโทนเหลืองอะค่ะ คอนซีลเลอร์ตัวนี้เป็นเบอร์ 002 นะคะ เอาคอนซีลเลอร์ตัวนี้ผสมกับตัวนี้ เรารู้สึกว่าในไทยอ่ะน่าจะเอาสีเข้ามาเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่รู้สึกว่า ไหนๆมันก็ดีแล้วเนาะ แล้วราคาก็น่ารักมากด้วย 390 บาทนะคะ ขวดนี้ ส่วนวันนี้นะคะ ลุควันนี้อาจจะดูแล้วไม่เหมือนกันนิดนึงนะคะ ตาสองข้างพอดีว่าลอง palette ใหม่ ซึ่งก็คือ เอาน้องไม่โฟกัส palette นาตาชานะคะ ก็วันนี้นะคะ ลองรองพื้นไปแล้ว ชอบค่ะ ชอบมาก แล้วก็กับผิวแห้ง พอลงไปเนี่ยแบบไม่มี primer นะ เราก็รู้สึกว่ามันเกลี่ยง่าย มัน pigment มันลงทีเดียว แล้วมันก็ปิดแน่นสนิทไปเลยอะค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องถูหรืออะไรใดๆ เราจะใช้ตัวแปรงนะคะ เพราะว่าเราไม่ถนัดใช้ฟองน้ำเนาะ เราใช้ฟองน้ำไม่เป็นนะคะ ก็เลยใช้แต่เป็นตัวแปรงอย่างนี้นะคะ แตะไปเบาๆแบบนี้ แล้วก็แตะบนผิว แตะแตะแตะ แตะเป็นจังหวะแบบสั้นๆนะคะ แตะเป็น stroke สั้นๆแบบนี้ แบบนี้นะคะ ไปทั่วๆ ก็รู้สึกว่ามันเกลี่ยได้ง่ายมากเลยนะ มันไม่เป็นเส้นด้วย แล้วก็มีความเนียนกลืนไปเลย แต่ว่าอย่าลากนะคะ เพราะถ้าลากเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับแปรงแล้วว่าแปรงเรามันดีมากพอไหม <laughs> ซึ่งอันนี้แปรงไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ จำไม่ได้แล้วไม่กี่บาทนะคะเนี่ย ก็คือสรุปว่าโอเคนะคะ พอมาลองใช้ดูแล้วอะ เราก็ไม่ทำให้หน้ารู้สึกแบบตึงๆ เวลาที่เราลองพวก Finish Foundation ที่เป็นแมททีไรอะค่ะ เราจะรู้สึกว่าหน้ามันตึงๆ เวลาขยับแล้วมันแบบ เนาะ แต่อันเนี้ยไม่เป็น ไม่มีปัญหาตรงนั้นเลย ซึ่งก็ชอบมากนะคะ แต่ว่าที่ต้องระวังก็คือต้องปาดให้ดีๆ ไม่งั้นเนี่ยก็จะมีความเลอะเทอะ ถ้าเรากดตั้งๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วกดเนี่ยหัวปั๊มมันไม่ได้ปั๊มตัวเนื้อรองพื้นแบบ มีระยะอย่างนี้นะคะ คือเราต้องเอียงเขาแล้วก็กด ฟืบ ถ้าอย่างนี้เนี่ยมันจะไหลลงด้านข้างนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อรองพื้นเนี่ยมีความลื่น มันจะปิดอะไรได้ไหมอ่ะ เพราะว่ามันมีความเป็นน้ำสูงอะค่ะ แล้วอะไรที่เป็นน้ำเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเบาๆนะ ซึ่งก็ เขาทำได้จริงๆนะคะ เดี๋ยวจะลองเกลี่ยให้ดูนิดนึงนะคะว่าถ้าเป็นสีนี้เนี่ยจะเป็นยังไง นี่นะคะ อันนี้คือเขายังไม่เซ็ตตัวนะคะ พอเซ็ตตัวแล้วอ่ะจะออกชมพูไปเลยค่ะ ก็คือนี่อยู่ด้านนี้นะคะ ด้านนี้เนี่ยจะเซ็ตตัวแล้ว แล้วก็ตรงเนี้ยคือในจังหวะที่ยังไม่เซ็ตตัว พอเซ็ตตัวแล้วค่ะ เขาจะเข้มขึ้นนิดนึง ส่วนตัวนี้นะคะ ถามว่าออกซิไดซ์ไหมสำหรับผิวแห้งไม่นะคะ ที่ลองมานะคะ 6 ชั่วโมงเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้หน้ามันเพิ่มขึ้น รู้สึกว่าหน้าเนี่ยดูฉ่ำกว่าเดิมด้วย เหมือนรองพื้นอ่ะมันยิ่งเซ็ตตัวเข้ากับผิวเข้าไปอีกอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นรองพื้นที่ถูกและดีจริงๆเลยนะคะ ตัวนี้ สำหรับผิวแห้งนะคะ ให้ผ่านค่ะ ลองไปตามกันได้เลยนะคะ กับเฉดที่มีอยู่ 3 เฉด ข้อตินิดเดียวเลยคือมันมีแค่ 3 เฉดเท่านั้นแหละค่ะ ถ้าเกิดว่า 3 เฉดนี้แมทช์กับผิวคุณได้นะ โชคดีมากเลยค่ะ ก็ใช้อันนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้ามันไม่แมทช์อะค่ะ แนะนำให้ซื้อตัวคอนซีลเลอร์เขา เนื้อมันไม่ได้ต่างกันมากนะคะ แต่ว่าคอนซีลเลอร์เนี่ยจะบางกว่านิดนึง เอามาผสมกันค่ะ แล้วก็ใช้
ตัดมาที่การ try on ลงบนผิวนะคะ ตรงนี้จะให้ดูเลยค่ะว่าเวลาลงบนผิวแล้วเนี่ย มีความเกลี่ยง่าย เกลี่ยยาก ปกปิดมากแค่ไหน แล้วก็ใช้ยังไงดี วิธีที่เราใช้ในวันนี้นะคะ เป็นแบบไหน ไปดูกันได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยรบกวนฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งที่ด้านล่างให้หน่อยนะคะ หรือว่าจะติดตามที่เพจ IG หรือว่า Twitter ก็ได้ค่ะ ตรงนั้นก็จะอัปเดตข่าว ไวเหมือนกัน แต่ว่าจะไวไม่เท่าใน Facebook นะคะ ยังไงรบกวนกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย